สวัสดีครับวันนี้เป็นวันที่ 24 กุมภาพันธ์ครับที่เกาหลีถือว่าวันนี้เป็นเรียกว่าเดกิคือว่าวันที่ดีนะครับวันที่ โชคดีมากๆวันนี้ก็คนเกาหลีก็จะย้ายบ้านเรื่องสัญญาอะไรต่างๆก็ทำกันเยอะอยู่ที่ไทยก็วันนี้ก็วันพระด้วยนะครับไทยก็เหมือนกันวันสำคัญด้วยวันดีด้วยวันนี้ก็ผมจะไป ทำบุญนะครับโปรยปลา กับ คุณสายด้วยคุณสายเขาชวนครับว่าจะมาไหมอะไรเงี้ยครับไปดีกว่าครับฉลองวันเกิดคุณสายด้วยทำบุญเพื่อชาติหน้าใช่ไหมครับ ก็ทำบุญแค่ไหนก็ไม่พอถ้าชาติหน้าก็ ชาตินี้ก็มีโอกาสมีเวลาก็ทำบุญเรื่อยๆนะครับผมก็นับถือศาสนาพุทธเหมือนกันครับตั้งแต่เด็กเลยครับตั้งแต่ผมอายุ6 ขวบ 7 ขวบก็ เคยอยู่ในวัดด้วย ช่วงที่ปิดเทอมก็ไปวัดอยู่1 เดือนบ้าง2 เดือนบ้างก็ตามแม่นะแม่ก็ทำกับข้าวให้กับคนที่มาวัดหรือทำอาหารให้กับพระด้วยนะครับวันนี้ก็ตื่นเต้นครับที่จะโปรยปลาเคยทำครั้งหนึ่งแล้วก็2 ครั้งแล้วเคย โปรยปูด้วยโปรยปลาด้วยเคยทำที่เกาหลีด้วยครับโปรยปลาเหมือนกัน วันนี้ทำบุญเพื่ออะไรครับเพื่อ
เออโอเค ก็เวลาวันเกิดใช่ไหมเราก็ทำบุญ
วันเกิดก็ทำบุญเหรอ
อืมวันเกิดทำบุญ
ไปวัดหรือไป
วันเกิดไม่มีใครทำบาปนะวันเกิดก็ต้องทำบุญใช่ไหม
เหรอ
อืมทำด
ไม่ใช่แบบกินเหล้าปาร์ตี้
ี ไม่เด็กๆมันคิดไม่ได้ใช่ไหมสมัยก่อนแต่ว่าตั้งก็หลายสิบปีมาแล้วที่ทรายก็เปลี่ยนทัศนคติคือจากการที่แบบเมื่อก่อนจะต้องปาร์ตี้เนาะ
ไม่ใช่ อืม อืม
เออสมัยก่อนต้องปาร์ตี้เราก็เลย แต่ทรายเป็นคนไม่คือปกติอะบางคนเขาก็จะไปกินพวกอาหารทะเลใช่ไหมแต่ทรายเหมือนแบบทรายถือมานานแล้วทรายจะไม่ค่อยฉลองอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยกินข้าวฆ่าสัตว์อะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วไงแต่เมื่อก่อนอ่ะจะต้องปาร์ตี้กินเหล้ากับเพื่อน
อ๋อเหรอ อืม
กี่ปีแล้วไม่รู้นะเป็น10 ปีแล้วอะที่ทรายเลิกปาร์ตี้กับเพื่อนในวันเกิดก็ จะเป็นมาขอบคุณคุณพ่อคุณแม่
เออดีเลย
เออ คือเหมือนขอบคุณที่เขาแบบเขาเสี่ยงชีวิตที่เหมือนเขาอุ้มท้องเรามามันก็อาจจะเสี่ยงชีวิตเขาเนาะในหลายๆจุดเนาะแม่แบบครรภ์เป็นพิษบ้างหรือตอนคลอดเกิดความเสี่ยงทำให้เขาเสียชีวิตได้เหมือนกันคือเขาให้เรามาครบ32เนี่ย
อืม
ไม่มีพิการไม่มีอะไรอย่างเงี้ยแถมเลี้ยงด้วยแบบนิสัยอะดูแบบน่าจะเลี้ยงยากอยู่นะตอนเด็กอะน่าจะดื้อแล้วเขาเลี้ยงมาให้แบบเราอยู่ดีกินดีอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อืม
มาตั้งกี่ปีอะคิดดูแล้วนะเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราขอบคุณที่เขาอะให้เราเกิดมาแบบ
อืม อืม
แล้วอยู่สุขสบายก็เพราะเขาเว้ยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเรามีทุกวันนี้ก็เพราะเขาเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราขอบคุณเราก็เป็นวันที่เราอะแทนที่ปกติวันเกิดเราเขาต้องให้ของเราใช่ปะเราก็ไม่เราก็เปลี่ยนละเราเป็นขอบคุณเขา
อืม อืม
เออไรก็จะเหมือนเอาพวงมาลัยไปกราบเขาทุกครั้งอะแหละแล้วก็พาเขากินข้าว
ดีนะครับ
ธรรมดาใช่ประมาณนี้ค่ะแต่วันเนี้ยก็คือเหมือนคุณแม่ป่วยใจก็วัดปกติต้องเข้าวัดเนาะไปไหว้กับพระแก้วมรกตแต่วันนี้มันตรงกับวันมาฆะพอดีแล้วคนเยอะใจก็สู้ไม่ไหวใจก็ขอแค่มาปล่อยปลาละกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะตามจำนวน
อ๋อ อืมอืม อ๋อ
วันเกิดแล้วก็บวกอีกหนึ่ง
อืม
อะไรอย่างเงี้ยอีกหนึ่งปีเพื่อให้มันจะแบบ เหมือนก็ถือเคล็ดอะไรนิดหน่อยแต่ว่าใจไม่ได้มองถือเคล็ดอันนี้เพื่อนเขาให้แบบจำนวนตามนี้เนาะแต่ส่วนใหญ่ใจมองแค่ว่าเราได้ทำดีในวันเกิดทำบุญเพื่อเป็นการปล่อยสัตว์ละเว้นสัตว์ได้ช่วยเหลือคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็โอเคแต่เอาจริงๆก็ไม่ได้ต่างเท่าไหร่เพราะว่าปล่อยบ่อยมาก
อืม
ทำตลอดอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าโอเควันนี้ก็ทำบุญอื่นไม่ได้เราก็ทำอันนี้ละกันอะไรเงี้ยเพราะเราสู้คนไม่ไหวเนาะ นอกจากไหว้แม่ก็มาทำอันนี้ละกันค่ะ
จะวัด อุทยาน
เออ
วัดอุทยานนะครับแถวนนทบุรีครับ
ทยา
มาเลยนะครับคนเยอะมากเลย คนเยอะนะครับ
อันนี้เป็นจุดปล่อยปลา
วันนี้เป็นจุดปล่อยปลา
เออเป็นวัดที่เหมือนแบบ ไปมาปล่อย
คนมาปล่อยปลาเยอะอยู่นะที่นี่
ใช่เพราะมันใกล้ตลาดปลาด้วยอะค่ะ
เออ YouTube อยู่
อ๋อ YouTube อยู่
YouTube
Happy Birthday นะคะ
น้องที่ผ่านมาปล่อยปลาประมาณกี่ตัวแล้ว
เยอะมากอะ
เยอะมากเยอะแค่ไหน
เป็นพันโลแล้วมั้งเกิน
เป็นพันโลเป็นพันโลเลยเหรอ ใส่กี่ตัวแล้ว
ก็ปล่อยกับเขาได้แหละเราก็ไม่รู้แม่ปล่อยอีกอย่างเงี้ยเยอะ
เรื่อยเลย เป็นพันกิโล
เป็นทะเล ปล่อยเลยไม่สนละ
ป่ะเร็ว ปล่อยเลย ของไส้เหรอ ของไส้ตัวไหน
สองอันนี้
สองอันนี้นะคะอ๋อ
ปลานิลแล้วก็ ปลาทับทิม
ปลาทับทิมเออ
อ้อยเหมือนปลาคาร์ฟเลยอันนี้
อ๋อเดี๋ยวอิสระแล้วนะครับ
อ่ะแล้วก็มีเพื่อนมาปล่อยอีกร้อยโล
อันนี้เพื่อน 100 กิโลนี้นะครับที่จะเข้าปล่อย
รู้ว่าพี่ชายจะปล่อยเขาดีใจเลย
แล้วนะครับ อืม โอ้ อ๋อ เขียนเหรอ
ทำบุญไงคะ
ช่วงนี้เป็น99ด้วย
99หนึ่งแผ่นเราทำกี่แผ่นล่ะ
99ด้วยเนี่ย โอนเงินได้เลยไม่ต้องสายเนี่ยตัวเนี้ย
มันแผ่น
เขียนว่า Happy Birthday to me
อะไร
ยังไงนะ
สมมติว่า
เออ
เราเอาน้ำเทลงต้นไม้ลงดินเพื่อเป็นสื่อกลางให้พระแม่ธรณีนำพาบุญเนี้ย
อ๋อ อ๋อ เออ
ไปให้คนที่เรานึกถึง
อ๋อ
เราแบ่งบุญให้คนอื่นอยู่โอเค
อ๋ออ๋ออ๋อ สาธุ
นึกถึงแม่ Peedae ยัง
ยังไม่ได้คิดเลย
ก็ ทำบุญน่ะ เดี๋ยวอยู่กรวดน้ำอยู่ก็นึกถึงคนที่อยากจะให้
คิดที่หลังได้ปะตัวนี้ได้ไหม
ก็ท็อปตอนนี้เลยนึกเลยเอาบุญที่ทำเมื่อกี้
โอเคโอเคโอเค
นึกถึงพ่อถึงแม่ตัวเองอะไรอย่างเงี้ยถึงคนที่อยากจะให้เนาะ
โอเค โอเคคุณแม่คุณแม่ที่เกาหลีโอเคสุขภาพแข็งแรง
ขอบคุณมาก
อ๋อ
ไม่ใช่แม่ไม่ใช่แม่
อ๋อ <laughs> แม่อ่ะครุคุระคุณใส่เหมือนกัน
อ๋อ
อ๋อ นึกถึงแม่ยังแม่ไม่สบาย
นึกแล้วอุ้ย
ดึกแล้ว
คนแรกเลย
เหรอโอเค
ก็ให้ใจก็ให้พ่อให้แม่ก่อนนั่นแหละ
ทุกครั้งนะอ่ะ
แต่ ทุกครั้งแล้วก็
อืม
พี่น้องอะไรอย่างเงี้ยเทวดาประจำตัวเพื่อนยานามิสัพพสัตว์ที่ใจเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แต่ส่วนใหญ่อะบางทีก็จะมีอย่างบางบุญเงี้ยใจก็จะให้พระพุทธเจ้าน้อมถวายพระพุทธเจ้าก่อน
อืมอืม อืมอืมอืม
น้อมให้ครูบาอาจารย์ของทรายก่อนอะไรอย่างเงี้ยที่แบบสอนธรรมะทรายอะไรเงี้ย
อื ม อืม
ก็แล้วแต่บุญ
อ่า